เขาหลาย
กระเป๋าท่านพระครู เดชณรงค์เพิ่นเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระครูวิมล ไปยโสได้เมื่อคืน
อืม
ครับ เพิ่นได้ก็อันเสี่ยวแม่นะแม่เพิ่นน่ะ แม่จำได้อยู่บ่ เสี่ยวแม่นะแม่เพิ่นน่ะเป็นเสี่ยวแม่นะแต่ปีก่อนน่ะ
เออ
ที่ผูกเสี่ยวกันนะ
เออ
จำได้อยู่บ่
เออพวกอัน
เออเพิ่นได้เป็นพระครูสัญญาบัตรชั้นโท
เป็นผูกเอาเป็นเสียว
เออเพิ่นเป็นเสี่ยว เพิ่นก็ดีใจตัว นั่นแหละ
เออมันได้ยศ
เพิ่นได้ยศใหม่
ได้รับยศ
ได้ชื่อใหม่
อืม
พระครูเดชณรงค์เตชะธัมโมเพิ่นก็เป็นพระครูวิมล
ให้แล้วเรียบร้อยเขาวัดอ่ะ
ฮะ
ให้เขาวัดเรียบร้อย
แม่นแห่เมื่อคืน นั่นแหละ พระครูวิมล อิหยังน้อบัดต่อไปธรรม อิหยังนี่ล่ะ เปลี่ยนชื่อใหม่เป็นพระครูวิมล
อืม
ธรรมาภิรัตน์
อืม
เอิ้นเพิ่นท่านพระครูเดชคือเก่าล่ะ
แม่ก็จำหน้าเพิ่นบ่ได้
จำบ่ได้หรอบ่
อืม
ที่ว่าเพิ่นเฮ็ดผ้าป่าให้แม่นะ
นั่นละเอิ้นก็จำบ่ได้
ปี65เนาะ
อืม
นั่นแหละ บ่ได้เพิ่นก็จำได้คือเก่าเพิ่นก็ถามถึงคือเก่านั่นล่ะ เลาเฮ็ดงานดีตั่ว มีหมอลำบ่ล่ะมื้อนี้แม่
อืม
มื้อนี้มีหมอลำฟังอยู่บ่
มันจบละ
จบล่ะ
อืม
ฮ้วย
จบเมื่อคืน
แก้วหน้าม้านั่นบ่
อืมจะเอาหยังกูมาต่ออีก
เปิดติล่ะ
อย่างมาบ้านบ่ทัน
บ่ทันมา
บ่ทัน 2 ทุ่ม 2 ทุ่มผมจังค่อย
2 ทุ่มจั่งสิมา
อืม
ขายยาให้ผู้เฒ่า
<laughs> คนก็ชื่อดีแท้ๆ
1,000 กว่าบาทพู้นเนาะ
1,180
เขาซื้อนำคนเว้านั่นล่ะเขาบ่ได้ซื้อนำยาดอกจักยาดีบ่ดี
เออมันเว้าม่วน
มันเว้าม่วน
อืม
ถ้าเว้าบ่ม่วนบ่ฟัง
เขาบ่ฟังเขาก็บ่ซื้อ
ต้องเว้าม่วน
มันเว้าญ้องผู้เฒ่าดีแท้ๆเออบานมันก็ปีใหม่มันก็เอาของขวัญให้ได้
แม่นแล้ว บ่
เออ
โอ้ดี
มันก็ให้ชิง เออผู้หญิงมันก็ให้ชิงผู้ชายมันก็ให้ผ้าขาวม้า เบิดทั่วประเทศเนาะ
ป๊าดโถบ่แม่นเป็นรถ10 ล้อพู้นบ่ผ้าขาวม้าเป็น10ล้อเลย
คนซื้อน้ำมันอืม อืม นั่นแหละ อืม แล้วก็ไผซื้อน้ำมันมันก็ให้ไป
ชื่อหยังเกาะโฆษก
บักหลา
บักหล้า บ่แม่นบักกก บักหล้า
บักหลา
ถ้าบักกกบ่แม่น
มันคือคนผู้อ้วนคือไดบุ หลาบ่ไปไสดอกหลานั่งเตะๆกินนี่แม่นบ่
นั่งเตดเปดก็สิอ้วนตั่ว <laughs>
<laughs> มันก็ว่ามันก็อยากมาเป็นตาฟัง
ถ้าเตดเปดนี่มันสิอ้วนเดะ
นั่นล่ะแม่ก็
ถ้าว่านั่งค่องย่องนี่มันสิจ่อยๆ
แม่ว่ามันสิอ้วนบ่มันจั่งว่านั่งเตะๆ
นั่นแหละ เดี๋ยวผมไปกินข้าวก่อนเด้อ
เขาอัน หุงกินบ่
บ่ผมมีกับข้าวเหลือแต่วันอยู่ซื้อมาแต่วัน
เขาก็ยังอยู่
ข้าวก็ เดี๋ยวหุงเอา
อ่ะ มันใหญ่ มันข้าวหนึ่งอยู่แบบอยู่ในโถ ใหญ่เอาให้
บ่เป็นหยังดอกเดี๋ยวผมหากินเองดอก
เออ